คนไม่รักจริงสักทีเพราะเหตุนี้ค่ะ มีคู่ครองอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะรักได้อีกนะคะ เขาจะไม่รักจริงค่ะ เวลาเราเจอคนลักษณะอย่างนี้ เขามารักเราไม่ได้อยู่แล้ว คนที่มีทัศนคติต่างกัน ก็ไม่สามารถที่จะรักจริงได้ เพราะว่าเขากลัวค่ะ อีกคนนึงเชื่อว่ารักแท้มีจริง แต่ในขณะเดียวกันอีกคนนึง เชื่อในเรื่องเสรีภาพของความรัก คนที่โฟกัสที่งานก่อน ก็ไม่สามารถที่จะรักจริงได้ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียงลำดับคนรักไว้อันดับแรก เขาต้องการที่จะทำงานเขาก่อน คนที่มีเป้าหมายชีวิตไม่ตรงกัน อีกคนนึงอยากอยู่ใกล้บ้าน อีกคนนึงอยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้าเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกัน และอีกหลายๆคนก็รักจริงไม่ได้ เพราะกลัวความผูกมัด กลัวความรักนั้นจะถูกขีดเส้น ถูกกีดกั้น ความเป็นอิสระของตัวเอง ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตเป็นโสดๆอยู่ เขาก็ไม่พร้อมที่จะมารักจริง ถ้าเพื่อนๆเจอคนที่ยังไม่สามารถที่จะรักจริงได้ ก็ให้กลับมานะคะ ให้กลับมาพัฒนาตัวเอง เพิ่มขึ้น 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 ไม่ช้าไม่นาน คนที่ใช่ คนที่เหมือนเหมือนกับเรา ตามที่เราพัฒนาตัวเราเอง ก็จะมาเข้ามาหาเราเองนะคะ ดอกเตอร์ดาริงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้เจอรักแท้กันทุกคนนะคะ กดหัวใจให้ดอกเตอร์ดาริงด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ